เน่มาตอบคำถามสำหรับใครหลายๆคนที่ถามเข้ามานะครับว่ามันคือน้ำยาอะไรนะครับ วันนี้ก็มาโชว์ให้ดูให้เห็นกับตาไปเลยครับว่ามันเป็นยังไงครับ อันนี้ก็แถมเกลือไปให้นะครับ จากนั้นก็จ้วงใส่เลยครับนั่นใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปใส่เข้าไปเยอะๆเลยนั่น ไม่ต้องเยอะมากนะครับเอาพอประมาณพอจากนั้นเราก็เทน้ำยาของเราตามลงไปครับ เริ่มรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันคืออะไรครับนั่นเราก็เทลงไป จากนั้นทำไงเขย่าครับเขย่าเขย่าเข้าไปเขย่าเข้าไป นี่อันนี้คือก่อนล้างนะครับนี่ ดูสิไม่ได้ใช้มานานโชกโชนซะเหลือเกิน เอาหกหกหกอีกแหมเสียดายไหมนั่น
เบอร์ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเสียดายครับ1ขวดใช้ได้ไม่ถึง40 ครั้งครับ
ข้างล่างสายข้างบนไม่ค่อย
สำหรับใครที่คิดว่ามีคราบหนักมากๆจริงๆนะครับแล้วก็แนะนำให้แช่ไว้ประมาณสัก1 นาทีนะครับ นะพอเขย่าสะใจแล้วก็เอาน้ำมาล้างครับล้างให้เห็นกับตาเลยครับนี่ ล้างดูออกยัง นั่นดูเริ่มใสครับเห็นไหมใสทันตาเห็นเลยครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับน้ำยาของเราไม่ทิ้งสารตกค้างนะครับเมื่อล้างน้ำเสร็จนี่ก็เอาให้ดูเห็นกับตาเลยครับใส
โดนแล้วถึงนิ่งๆก่อนนะ
ไอ้ที่เห็นนั่นคราบเกลือนะครับไม่ต้องตกใจ
โอเค
นี่หลังล้างเสร็จก็เป็นแบบนี้เห็นไหมครับ เกลี้ยงกริบเลยขอบพระคุณครับ